สวัสดีครับทุกคน ผมมีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นนะครับ จะเป็นกิจกรรมพาผ่าน Enigma Peak นะครับ หรือว่ายอดดันเจียน จะมีทั้งหมด สาม ด่านนะครับ จะมี Enigma Peak Poison Wedding Enigma Peak Ice Wedding Enigma Peak Thunder Wedding นะ จะมี สาม ด่านนี้นะครับ ที่ผมพาผ่าน ถ้าตีบอสครบ แปด ตัวนะครับ แปดตัว ตีบอสครบ แปด ตัว จะได้ achievement สีทองนะครับ จะเป็นเหมือนกุญแจรูนเข้าดันเจียนนะครับ เก็บครบ แปด อันจะได้ achievement แดงนะครับ ซีซั่นนี้นะครับที่ผมจะมาพาลงอ่ะ จะมีแค่ สาม อันก่อนนะครับ จะเป็นกิจกรรมนะ แต่ว่ากิจกรรมจะเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระข้างนอกนะ จะไม่อยู่บ้านสักพักหนึ่ง ผมเลยจะมาจัดกิจกรรมวันที่หนึ่งพฤศจิกายน จะพาเล่นด้วยกันสามด่านนะครับ จะพาเฉพาะคนที่กด Subscribe นะครับ ใครที่เคย ใครที่เห็นผมในเฟซผมจะเคยโพสต์อันนี้ไว้นะครับ จะเป็นการเชิญคนเข้ามากด sub แล้วผมจะพาผ่านนะครับ ทีมละสองคน แต่อันเนี้ยผมจะให้คนที่กด sub นะครับ เล่นเล่นด้วยอย่างเดียวนะครับ ส่วนลิงก์นะครับ ผมจะให้เข้าดิส Community ของ Thailand เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ จะเป็นดิสนี้นะ จะเป็นดิสคอมมูของไทยนะครับ จะมีหลายโหมดเลยนะครับ จะมีเป็นโหมด Immortal War Rank Mode และ Showdown นะครับ จะชื่อว่าเส้นทางสู่เทพ ก่อนเข้านะครับ อย่าลืมอ่านกฎด้วยนะครับ ทางแอดมินของดิสนะครับ ก็จะมีกฎการอยู่ร่วมกันอยู่หน่อยนะครับ ไปอ่านดูได้นะครับต้องอ่านนะ หลักๆเลยก็อย่าทะเลาะกันนะครับ ตามนี้นะ เดี๋ยวลิงก์ผมจะใส่ไว้ให้ใต้ description นะครับ หรือใต้คอมเมนต์ ส่วนวิธีการเข้ากิจกรรมผมนะครับ เลื่อนมาที่ตรงเออล่างหน่อยนะครับ เลื่อน scroll เมาส์มาทีนึงจะอยู่ในชื่อถามตอบนะครับอืมอ่ะแล้วก็กดติ๊กมาที่เส้นทางสู่เทพนะครับ จะมีโพสต์ผมอยู่ นี่นะครับ จะเป็นกิจกรรมอันแรกเลยนะครับ ยอดดันเจียนเดี๋ยวกดหน้าเต็มให้ดูนะครับอันนี้นะครับผมเคยพาผ่านไปแล้ว อย่างที่บอกนะครับ คนที่ไม่ได้กด sub แล้วมากด sub ผมจะพาผ่านรอบละสองคนเออส่วนเงื่อนไขนะครับ ก็จะมีตามนี้นะสี่อย่างนะ อย่างแรกทุกคนทำอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับคนที่ Subscribe นะ ช่อง MashiroMaple นะครับ และ sens น่ะผมจะแนะนำสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มี sens น่ะจะตีไม่เข้าเลย ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบ กับ หนึ่งพันสามสิบ นะครับ เซตจะเอาเป็นเซตอะไรมาก็ได้นะครับ เอาที่แรงที่สุดที่คุณมี ถ้าเกิดไม่รู้อันไหนแรงนะครับ ผมแนะนำเป็นเซตพิษเลย ไม่ต้องมีออฟก็เล่นได้นะครับ Potential และเจดหาเอาในช่องได้เลยนะครับ ตัวละครที่ผมจะเล่นจะเป็นไวเปอร์หนิงนะ ที่เหลือหยิบมาได้หมดเลย จะเอาตัวอะไรมาได้หมดเลย แล้วก็จะต้องหาปาร์ตี้เล่นในโพสเองนะครับ หาปาร์ตี้แล้วก็ add ผมมานะ เนี่ยผมมีตัวอย่างมาให้แล้วนะ หาปาร์ตี้ในไหนก็ได้นะครับ ในเส้นทางสู่เทพหรือจะในนี้ก็ได้นะครับ เผื่อใครเข้ามาเห็น พอได้เสร็จแล้วอ่ะ add ผมมานะครับ เหมือนอย่างที่คน add กันมาเนี่ยนะ ก็จะส่งล็อบบี้มาให้ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้สื่อสารนะ จะมี trick ในการเล่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกนะ แต่มาเล่นกันได้นะครับ จะเป็นกิจกรรมผ่าน Legend นะครับ ของ Nearity Rune ผมไม่แน่ใจภาษาไทยเป็นเป็นอะไรนะ อันนี้นะครับ ตามรูปเลยนะ นี่นะ มาสองคนก็ดีนะครับ หนึ่งคนก็ได้นะ แล้วก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผม ทำไว้นะครับ เป็นกิจกรรมถามตอบนะครับ ใครที่สงสัยเรื่องในโหมดโชว์ดาวหรือเส้นทางสู่เทพอะ มาถามผมได้นะครับ ในโพสต์นี้นะ แนะนำให้ถามในโพสต์นี้นะครับ เพราะว่าเผื่อใครที่สงสัยก็จะเข้ามาดูด้วยนะ เผื่อๆกันนะครับ คนที่เล่นโหมดนี้โหมด พี วี อี ด้วยกันนะก็ใครสงสัยก็ถามมาได้เลยนะครับก็มั่นใจข้อมูลในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในช่วง แปดสิบ อ่ะ ประมาณนี้นะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโหมดเส้นทางสู่เทพนะครับ ถึงจะเข้ามาได้ในแรงโหมดก็เข้าได้นะครับ เป็นโหมดเป็นดิส สำหรับคนไทยนะครับ เอาไว้คุยหาข้อมูลกัน โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมก็เริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายน กิจกรรมเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ แบบนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ วันที่หนึ่งนะ จะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้นะครับข้างล่าง อย่าลืมนะครับสำคัญเลยเข้ามาอ่านบทด้วยนะครับ บ๊ายบาย